เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลย
จริงๆแล้วอ่ะพรุ่งนี้ทุกคนก็กำลังคุยกันอยู่ว่าจะจัดงานให้อ่ะนะ
จริงๆอะเหรอ
คือแต่ว่านะ
ก็แล้วไงนะยังไงก็ช่วยจัดงานวันเกิดให้พี่ชายฉันหน่อยเถอะนะ
อ๋อนั่นคงจะเป็นแค่ที่จิ๋วใช่
ใจโก
ค่ะ
ใจโก คือ
เดี๋ยวนะคะ
ใจแอนพยายามอยู่หรือเปล่า
ตอนนั้นผมกำลังอาบน้ำอยู่ที่ห้องโรงแรมที่ทะเลาะห้องเบอร์เลข 17นะคะ
อ๋อเอ้าโอ้ยตาแดงเลย
มันน่าโมโห
อ๋อนั่นผมรู้สึกเศร้าค่ะมีใครอยู่แมงวันมีมอสไตลิงมีห้องกำลังระเบิดด้วยกันเดี๋ยวโดนมินิมอส้ตีนะ
มันบ้าที่สุดในงานนี้มันโกรธจัดแล้ว โอ ยทำไมจะมีโต๊ะตรงนี้เนี่ย
ทำไมที่ได้ถามได้แบบนี้เล่า
โอ้ยเจ็บจริงๆ
อ๋อ งั้นผมกำลังร้องไห้หนักมากค่ะ
เป็นไงอ่ะฮะ
เตะโต๊ะเลย
เสียงร้องไห้เสียงฮือเสียงสะอึกสะอื้น
โอ
เสียงเบอร์เลข19 ค่ะ
้ยเตะโต๊ะเจ็บแล้วยังมีน้ำร้อนโอ้โหเองโอ้ยไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เส้นประสาทจะแตกแล้วโอ้ยไม่พอ
อ๋อ
อันนี้มันชั้นสองนะจะตกลงไป
เปิดเพลงบัลเล่
ตก
เสียงทาง
ใจแอน
แล้ว
ฟ้าเสียงมีกบกำลังร้องเพลง
เป็นอะไรไหม
โอ้แกลองมาตกดูบ้างไหมล่ะแกผลักฉันลงมาใช่ไหมฉันรู้แล้วโดเรมอนฉันผ่าน
นี่
ยังโกรธอยู่อีกเห็นป่ะ
อ๋อนั่นคงเป็นห้องโรงแรมเบอร์เลข 21อ๋อนั่นคงกำลังซึมเศร้าอยู่
โกรธจริงๆนะฉันโกรธ ฉันโกรธจริงๆ
ยอมแพ้แล้วเหรอไม่ต้องมีแล้วก็ได้ใช่ไหมงานเลี้ยงอ่ะ
ค่ะ และท่าทางยังซึมเศร้าอยู่ค่ะ
จะจัดการเลี้ยงให้ฉันเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าถ้านายอาละวาดแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ทุกอย่างยกเลิกหมดเลยนะ
ตอนนั้นคงซึมเศร้าค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
กำลัง
โอ้ขอบใจมากโดเรมอน
มีใครอยู่แมงวันมีมอสไตยิงอ๋อ
รู้อย่างนี้แล้วฉันเองก็จะพยายามไม่โกรธ
นั้นคงกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะรู้สึกเศร้าค่ะ
ดีมากเลยละ
แม้หน้าตาเสียงร้องไห้เสียง
มันแปลกจริงๆ มันต้องมีอะไรแน่แน่
เสียงสะอึกสะอื้นเสียงเบอร์เลข19นะคะ
อะไรอะไร get idea
หน้าตาเหมือนพี่ติ๋วใช่แล้วเจ๊ได้ค่ะ
เอาล่ะลองทดสอบดูดีกว่า
หน้าตาเหมือนพี่ติ๋วทำไมสวยเหมือน
โอ้โห ตัวก็ใหญ่ยักษ์กินก็เยอะ แถมยังโง่อีกใครกันนะ
นี่ค่ะ
แกว่าไงนะ
นั่นโอ้ใช่แล้ว
อ๋อ
แม้หน้าตาจะเหมือนพี่ติ๋ว
แอน งานเลี้ยงกินก็ไว้สิ
งาน
จริง
อดทน
เลี้ยง
อ๋อพี่
อดทน
โอ้โห
นั่นแหละคิมแล้วหนูยังไม่คิด
อ๋อนั่นแอนดูหมาตัวนั้นสิเห็นปะ
อันนี้เป็นพี่ที่อายุ 12ปีค่ะ
หมามาทำไมเหรอไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
แล้วห้องไหนอะ
มันเหมือนมากเลยใช่ไหมล่ะ
เรื่องเที่ยวตรงนี้
ฮะ
มันหน้าเหมือนแอนเนอะนายว่ามะ
สีดำสีดำแล้วก็ยังวะ
โอ้
อ้าวไม่ใช่นี่นาผิดไป
หาได้หาแล้วนะแต่
<laughs> ดูผิด
แกว่าฉันหน้าเหมือนหมาหน้าเหมือนหมา
ไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่เขาทำงานที่อายุ
ใจ
หน้าเหมือนหมา
12
แอนอดทน
คำนี้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
งั้นก็ดีแล้วล่ะดีแล้ว
โอ้ยแต่ว่ามัน
เรื่องหนีเที่ยวตรงนี้ค่ะสีดำสีดำสีดำ
ว่าหน้าเหมือนหมา
ไม่โกรธแฮะ เอ๊ะอ่ะถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนแล้วนะ ยิ่งดูยิ่งหน้าตาตลกตลกจริงๆเลยนะไอ้เจ้าตัวนี้นะเหมือนใครกันนะ
อ๋อ ลูกพี่อ่านน้ำอย่างรู้สึกแล้วสบายสบาย
ใจแอนอย่านะอย่า
เงียบมัน
อ๋อ
ใจแอนอย่า
เงียบ
อัน
โมโหอย่า
โอ้ยโอ้โห
นั้นผมกำลัง
โมโห
ฉันทนไม่ไหวแล้ว
รู้สึกเศร้าร้องไห้ค่ะ
ไม่ได้นะใจแอ
ฉันต้องมาจัดการกับ
แม้หน้าตา
นอย่านะอย่า
มัน
จะเหมือนพี่ติ๋ว
แกนะแกเจ้าซึเน
เดี๋ยว
เจี๊ยบ
โกะ
นะเดี๋ยวแย่แล้วแย่แล้วต้องรีบหยุดไว้ให้ได้เอาเลยเอานี่แล้วนี่แล้ว
หน้าติ๋วเลย อันนี้หนูชอบเหมือนจะเรียกเลยนะคิม
มือปืนสั่งลม เอา10 เยน10 เยนใส่เข้าไป10 เยน
ส่วนที่ชอบนะผมชื่อเด็กชายติ๋วใช่ไหมนะคะ
โดเรมอนโอ้ยอะไรโนบิตะอะไรกันเนี่ยหมออะไร ใจเดี๋ยวจะพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้
โดเรมอนแกมาทำอะไรตรงนี้
อดทนใจแอนอดทนที่อดทน
ฮะ เฮ้ยไม่อดหยุดนะหยุดเลย
ข่มใจเอาไว้ใจแอนข่มใจเอาไใจเอาไว้ใจเย็นๆใจเย็นๆหายใจลึกๆเดี๋ยวหายโกรธเอง
ใจ เฮ้ย
รู้สึกเสียวสันหลังว่าทุกคน แปลกจังเลยแฮะไม่เห็นมีใครเลยไปดีกว่า
ไม่ต้องถึงกับออกไปข้างนอกก็ได้นี่นะ
อยู่เฉยๆอย่างนี้อารมณ์มันสับสนวุ่นวาย
แต่ตอน ยอมไหมอ๋อ
รู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยแฮะเอาละต้องใช้นี่แล้ว
อาบน้ำรู้สึกเศร้าอยู่หน้าตาเสียร้องไห้เสียใจผมไว้เลข19ค่ะ
หมวกก้อนหินริมทางนี่เนี่ย
อ๋อนัทพงศ์กำลังอาบน้ำค่ะ หน้าตาเหมือนที่รุดเลย
ฮะ จะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้หน่อยสิ ย่า
อ๋อนัทพงศ์กำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ
ขอโทษนะ
รู้สึกเศร้า
ยังไง
แม้หน้าตาเสียร้องไห้เสียใจเสียใจสักครู่ค่ะ
จับ
19ค่ะอ๋อนัทพงศ์เน่าบเล่ค่ะ
เฮ้ยจริงสิ ตอนนี้เราเป็นก้อนหินริมทางนี่นะ
และนัทพงศ์กำลังอาบน้ำและรู้สึกเน่าบเล่ค่ะ
เดี๋ยวใจแอนหยุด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 
แม้หน้าตาจะเหมือนไอ้ที่รู้เสียเหมือนพ่อจะ
หยุดนะหยุดนะอย่านะอย่านะอย่าไปอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวบอกแล้วนี่ใจแอนอย่าไปเชื่อดิ
เจ ทีค่ะ
จ้า